จาน คิว สามสิบ นะครับ เอาจาน Gorilla Turbo ของ คิว สามสิบห้า มาใส่แทนได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันครับ ความแตกต่างหลักๆนะครับ หนึ่ง อ้วนกว่านะครับ เห็นไหมฮะ ของ คิว สามสิบห้า นะครับ มันจะ สิบ นิ้วนะครับ แต่ของ คิว สามสิบ จะ เก้า นิ้วนะครับ ส่วนความยาว สิบเอ็ด นิ้วเท่ากันนะฮะ อันที่สองนะครับ ใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบใหม่ จานจะเบากว่านะครับ อ่า เนี่ยหนักนะฮะ จานใหญ่กว่าแต่เบากว่านะครับ สาม connector นะครับ ตรงนี้ชอบเสียบ่อยนะครับ ของจาน คิว สามสิบ นะครับ เห็นไหมฮะ หัวจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เขาเผื่อสายไฟกระชากข้างในนะครับ อ่า จะเป็นหัว connector แบบใหม่นะครับ เสียบกับ คิว สามสิบ นะครับ โหมด park นะครับ เก้าสิบเก้า นิ่งนะครับ นี่ฮะ อยู่ในห้องนะครับ อยู่หลังโรงน้ำแข็งด้วยนะครับ ลองโหมด field เลยนะครับ เราไปที่โหมด field ฮะ ลองวางไว้นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โห นิ่งมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวลองกันที่ความลึกครับผม ครับ เหรียญสิบนะครับ อ่า อ่า ลึกกว่าจานเดิมคิวเยอะเลยนะครับ เอาครับ เดี๋ยวลองตัวนี้นะครับ อ่า ปกติจานคิวได้เท่าไหร่ครับ ระยะ
ระยะจะอยู่แค่ประมาณนี้ครับ
ครับ อันนี้น้องเอก็จะเทสทุกวันนะครับ เพราะว่ามีจานส่งมาซ่อม เดี๋ยวดูจาน คิว สามสิบห้า นะครับ นะฮะ ขึ้นไป ขึ้นไปไกลเลยนะครับ เกือบคืบหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองของใหญ่มั้งครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวเลขนะครับ เมตรกว่านะครับ โอ้โห ดีงามนะครับ โอเค